สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่สนใจในเพจของเราครับ ตอนนี้เรากำลังมีเวิร์กช็อปนะครับการเทรดหุ้นโดยไม่ใช้ verb to เดานะครับคลาสของเราไม่มีการเดานะครับไม่มีคำว่าฟลุกนะครับเพราะความฟลุกนะครับไม่สามารถทำซ้ำได้ แต่คลาสของเรานะฮะสามารถทำกำไรซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆได้หลาย ๆ ครั้ง ทีนี้สังเกตง่าย ๆ เลยนะครับ ใครที่เข้ามาในตลาดหุ้นแรก ๆ เนี่ยแล้วกำไรเลยเนี่ยสังเกตนะครับนะถ้าเป็นความฟลุกนะครับพอเทรดครั้งต่อไปนะฮะจะ ขาดทุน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  อาจจะมีกำไรมาบ้าง แต่สุดท้ายก็ขาดทุนขาดทุนขาดทุน ถ้าคุณเป็นแบบนี้แสดงว่าคุณเทรดหุ้นด้วยความฟลุก ถามว่าความฟลุกมาจากอะไรนะครับ ข้อหนึ่งบางครั้งเนี่ยคุณไปเข้าเพจ แล้วปรากฏว่าเพจเขาบอกมาว่าหุ้นตัวนี้จะไปแล้วคุณก็ไปเข้า บางครั้งเข้าได้ตังค์บางครั้งเข้าไม่ได้ตังค์เพราะอะไร เพราะคุณไม่รู้จุดซื้อไงครับ จุดซื้อที่เป๊ะๆว่าเข้าตรงไหน บางครั้งคุณเข้าไปซื้อในจุดที่เขากำลังรินขายพอดีเลย เพราะว่าอะไรเจ้าออกข่าวมาลวงคุณไงให้คุณซื้อ หรือ2นะครับ คุณได้หุ้นมาแล้วอะแต่คุณไม่รู้จะไปขายตรงไหนอะที่บอกว่าเออขายแล้วได้กำไรเยอะๆ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ถือกันไม่เกิน 2-3%คุณปล่อยกันแล้วนะครับ ข้อ 3 เลย พอคุณซื้อไปแล้วอะแล้วมันแดงอะแล้วมันลงอะหลายๆคนนะครับ 3%ไม่ cut แต่จะไป cut 10%ไป cut 40%ไป cut 70%นะ บางคนบอกว่า โอ๊ยฉันรวยมีเงินถัวฉันก็ถัวถัวถัวเท่าไหร่ก็ถัว พอถึงจุดที่ถัวแล้วมันไม่ขึ้นสักทีอ่ะปล่อยพอปล่อยเสร็จปุ๊บมันเด้งกลับไปที่ราคาเดิมที่คุณซื้อเลยที่ทุนของคุณเลย เจ็บใจไหมครับ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณเรียนคลาสนี้ คุณจะไม่เป็นแบบนี้แน่นอนรับประกันเลยครับ ถ้าใครสนใจคลาสแบบนี้ครับลองไปฟังวิธีการของผมว่าผมเทรดทำให้คุณกำไรแบบยั่งยืนยังไงฮะเต็มที่คือแค่ขาดทุนกำไรอ่ะไปดูคลิปต่อไปได้เลยครับ